นางสาวซาบีดา ไทยเศรษฐ์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม เปิดงานไหลเรือไฟโบราณจังหวัดนครพนม สืบสานประเพณีเก่าแก่และเชื่อมสัมพันธ์สองฝั่งโขง พร้อมผลักดันเทศกาลไหลเรือไฟสู่ระดับโลก ภายใต้นโยบาย ไทยไทย Route to Rich ใช้วัฒนธรรมสร้างรายได้ และยกระดับพระธาตุพนมสู่มรดกโลก
ไรบ้างคะ
ค่ะ ต้องเรียนว่านโยบายไทยๆเนี่ยเป็นนโยบายที่ให้เราเฟ้นหาคุณค่าของความเป็นไทยที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ที่อยู่ในแต่ละท้องถิ่นนะคะ เพื่อดึงอัตลักษณ์ความเป็นไทย แล้วก็นำออกสู่สายตาชาวโลกค่ะ แล้วก็นโยบายไทยๆเนี่ยเป็นการสร้างมูลค่าให้กับชุมชน ต่อมาก็คือเป็นการขยายผลไประดับประเทศ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในการแข่งขันกับเวทีโลกได้ค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าทุนทางวัฒนธรรมเนี่ยนะคะ เป็นสิ่งที่เราสามารถนำสิ่งที่จับต้องไม่ได้
ค่ะ
มาเป็นคุณค่าทางเศรษฐกิจได้นะคะ อย่างเช่นการจัดงานประเพณีไหลเรือไฟในวันนี้นะคะ ซึ่งเป็นประเพณีโบราณที่มีการสืบทอดกันมานะคะ แล้วก็วันนี้ก็สามารถที่จะสร้างมูลค่านำนักท่องเที่ยวให้กับชาวอำเภอธาตุพนม สังเกตได้จากนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมในงานนี้นะคะ
ค่ะ
ก็มีจำนวนมากค่ะ ก็ถือว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับชุมชนค่ะ
ค่ะและมีความสัมพันธ์กับไทยและลาวอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ จริงๆเรามีวัฒนธรรมร่วมกันหลายอย่างนะคะ กับสาธารณรัฐประชาชนลาวนะคะ แล้วก็เราก็สามารถที่จะใช้วัฒนธรรมวัฒนธรรมเหล่านี้นะคะ มาเชื่อมความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็อย่างเรือไฟเมื่อสักครู่นี้ที่ท่านเห็นนะคะ เป็นเรือไฟที่มีความสวยงาม แล้วก็มีพลุขึ้นมา นั่นเป็นเรือของสปปลาวนะคะ ก็ถือว่าเป็นการแสดงความสัมพันธ์อันดีระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวค่ะ
ค่ะ
ต้องเรียนว่าคนรุ่นใหม่นะคะ ในอนาคตนั้นเขาจะเป็นคนที่นำวัฒนธรรมไปสู่อนาคตได้นะคะ เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมของคนรุ่นใหม่จึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก แล้วก็เขาจะต้องนำเอาวัฒนธรรมให้เข้ากับยุคให้เข้าให้เข้ากับสมัยนะคะ แล้วก็นำไปปรับใช้แล้วก็ร่วมกันสืบสาน ถ้าวันนี้คนรุ่นใหม่ไม่สามารถเข้าถึงวัฒนธรรม ถ้าเขายังไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของวัฒนธรรม วัฒนธรรมเหล่านี้ก็จะสูญหายไปค่ะ ต้องทำให้เขารู้สึกว่าเขารักแล้วก็หวงแหนเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมค่ะ
ค่ะ ในงาน
ค่ะ กระทรวงวัฒนธรรมนะคะ ก็ต้องเรียนว่าไม่ว่าจะเป็นสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด รวมไปถึงผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมทุกท่านนะคะ ก็พยายามที่จะผลักดันในเรื่องของประเพณี จริงๆไม่เฉพาะจังหวัดนครพนมนะคะ ก็ต้องเรียนว่าทั่วประเทศที่เราจะต้องนำมูลค่าทางวัฒนธรรมนั้นทำให้เป็นพลังทางเศรษฐกิจให้ได้นะคะ ส่วนวันนี้การจัดงานในจังหวัดนครพนมก็ถือว่า เป็นการจัดงานที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีการจัดกันอย่างต่อเนื่องมาทุกๆปีนะคะ แล้วก็อย่างที่เรียนไปเบื้องต้นนะคะ ว่าพี่น้องประชาชนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก